มองคนแต่ภายนอก สังคมยุคนี้ ผู้คนเปลี่ยนไป มองคนแต่ภายนอก บางคนเห็นคนสวย เห็นคนแต่งตัวดีพูดจาไพเราะ ก็คิดเสียว่าคนผู้นั้น เป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่คบได้ เป็นคนที่ข้ารัก แต่เขามองคนที่อัปลักษณ์ภายนอก พ่อสัมผัสตัวหนูด้วยหัวใจ แค่ช่วงเวลาแป๊บเดียวหนูไม่มีพิษมีภัยหรอก หนูจะมีก็แต่ความดี หนูจะมีก็แต่ช่วยเหลือผู้อื่น จำคำพ่อเอาไว้นะลูก ที่ไหนไม่มีคนรัก ต่อให้เราพยายามทำแค่ไหน เขาก็ไม่รักเราหรอก แต่จงให้ค่าตัวเองไว้มากๆ ไม่ต้องร้องไห้นะลูก ดูสิลูก แม้ที่นี่ไม่ใช่บ้านของเรา แต่ที่นี่มีความอบอุ่น ยิ่งกว่าที่บ้านของเราซะอีก ไม่มีใครรักไม่เป็นไร ยังมีคนมากมายที่รอความรักเจ้า และมอบความรักให้กับเจ้า และพ่อให้สัญญา ยังมีทีมงานบ้านบารมีทุกคนทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง เป็นคนที่ support ลูกเสมอ
ขอบคุณเสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับ
เก็บน้ำตาเอาไว้ เสียใจไม่ได้ ต้องเก็บน้ำตาเอาไว้เสียให้กับชัยชนะและความดีใจนะลูก คู่แท้ต้องเป็นคู่แท้เสมอ
วันนี้ ดำดงมีน้ำตาครับท่านผู้ชม
ไม่ได้ร้องไห้เลย ไม่ได้เป็นอะไรเลย ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวกลับก็ได้